ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ อีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับผมจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะผมคือ ramp นะครับผมอยู่ที่ตลาดพลูนั่นเองนะครับ วันนี้จะมีท่านะครับผมมาสอนบน ramp กันบ้างนะพยายามหาอุปกรณ์มาให้ทุกคนได้เล่น ผมนี่เป็นคนที่แหยงกับ ramp มากเลยนะ ผมไม่ใช่สาย park นะครับก็อย่างที่ ทุกคนรู้เลยทุกคนรู้ทุกคนเนี่ยคือทุกคนที่เล่น scooter ก็จะรู้ว่าผมไม่เอาเลยนะครับ park แต่วันนี้นะครับถ้าเป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยผมยังพอเล่นได้นะพอทำได้เสร็จก็อยากมาแชร์ วิธีการทำแล้วก็แชร์ท่าให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะวันนี้นะจะ เล่นบน ramp นี่ก็คือกลับตัว 180 bar spin นะผมใช้คำว่ากลับตัวเลยก็ได้เพราะมันเป็นขึ้นมานะครับเราก็กลับตัวลงไปแต่ว่าเราจะเสริมมันด้วยท่า180 bar spin นะผมจริงๆแล้วมันจะเป็นฝั่ง back ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะได้ท่า 180 bar spin ในการกลับตัวบน ramp อันนี้แล้วนะครับหรือ ramp ทั่วๆไปในสนามต่างๆนะผม เล่นได้เหมือนกันนะครับถ้าทุกคนได้บน ramp แล้ว ramp หลายๆ ramp ก็จะทำได้นะครับผมคุณจะต้อง 180 ให้ได้ก่อนนะครับในการกลับตัวลงมาจาก ramp นะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือการกลับตัว 180 ฝั่ง back นั่นเองนะครับฝั่งหันหลังนะครับผมนั่นก็คือฝั่ง back เนาะไม่ใช่ฝั่ง front นะทุกคนจะต้องแยกกันด้วยว่าเป็นฝั่ง front หรือฝั่ง back นะผมเมื่อสักครู่นี้คือฝั่ง back นะผมวันนี้ผมก็จะมาฝั่ง back กลับตัว 180 บาร์ให้ดูนะครับผมก็คือจริงๆแล้วให้ทุกคนฝึกกับพื้นเรียบก่อนก็ได้นะครับผมกับการ 108 ให้ชัวร์แต่ว่าอาการบนพื้นเนี่ย กับบนอุปกรณ์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะผมให้ฝึกบนบล็อกเลยก็ดีนะครับผมแล้วค่อยๆปรับตัวกับอุปกรณ์ ปรับตัวกับความชันของอุปกรณ์นั้นๆนะครับผมอย่างนี้สมมติถ้าชันมากท่านผู้ชมก็ต้องพับขาเพิ่มนะครับผมกดหน้าลงให้มากขึ้นนะเพื่อให้รับกับ ทางที่มันจะลงไปนะครับผมเดี๋ยวไป ดูเลยดีกว่านะผมกับ การขึ้นไปบน ramp นะครับผมฝั่ง back นะ180 bar spin กลับตัวฝั่ง back จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ bar spin เนี่ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า bar spin ก็คือการแบบหมุนแฮนด์การตบแฮนด์นะครับทุกคนจะรู้อยู่แล้วกับท่า bar spin นะครับผมสองอย่างนี้จะต้องคือกันหมายความว่าจะต้อง co กันเป็นหนึ่งเดียวก็คือท่า180กับท่า bar spin จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันบนอุปกรณ์เพื่อจะให้ลงมากับสู่พื้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะผมกับตัว180 bar spin นะครับเป็นฝั่ง back ไปรับชมกันเลยครับ ผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมกับการเล่นบน ramp ของผมนะครับผมมันน่าจะเป็น ท่าแรกๆเลยดีกว่าที่เล่นบนอุปกรณ์ชนิด ramp นะครับผมที่ผมเล่นเนาะก็คือกลับตัว180 bar spin นะเป็นฝั่ง back นะครับผมก็คือฝั่งถนัดผมก็ถ้าฝั่งถนัดมาทำให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับแต่บางทีมันอาจจะเป็นสวิตช์ของคนหลายๆคนนะเพราะว่า ตามหลักแล้วมันคือสวิตช์นะครับผมนะก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะผมมันก็เป็นแนวทางหนึ่งทำให้ทุกคนมีท่าเล่นได้มากขึ้นนะผมก็พยายามจะหาท่ามาให้ทุกคนได้รับชมกันมันยากเหมือนกันนะทุกคนแต่ละท่ากว่าจะได้มา กว่าจะได้ทำคลิปนะผมกว่าจะได้มาสอนทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะผมและเดี๋ยวเราจะมีรางวัลแจกนะผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีกติกาอะไรมาบอกเดี๋ยวก็จะรวบรวมกติกาเดี๋ยวจะมาบอกว่ากติกาคืออะไรในการแจกของรางวัลของเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับก็ฝากติดตามกันด้วยกับช่อง Go Scooter นะครับผมก็จะมีหลากหลายคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมแล้วก็ ช่องทางการติดต่อนะครับผม Facebook ก็จะเป็นเพจ dingshop นะครับผมแล้วก็กลุ่มนั่นก็คือกลุ่ม Scooter Stunt Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะผมยีนนะครับต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมจะเป็นท่าอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ